โอ้ดอกบอน
ค่ะ อ๋อต้มแซ่บค่ะ
ต้มแซ่บปลาในนะครับ
ใช่ค่ะ
ต่อนะครับพ่อเชียร์อย่าพบ
พ่อชีหยาโพ ใกล้แล้วค่ะอีกแป๊บหนึ่งค่ะ
ครับ อ๋อจะดอกก็จะเล็กๆแบบนี้เหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้เมนูนี้แปลกสำหรับพี่นะสกอร์
ใช่ค่ะ
ครับ
อันนี้คือหลายขีดนะเนี่ย130 บาท
สวัสดีอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนกับช่อง Beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับวันนี้เราก็จะมาทำ อาหารสุดแสนอร่อยกับสาวงามของเราในวันนี้มาทักทายกันนิดนึง โอโมโชเปอร์ค่ะน้องสกอร์
โอมุชปาค่ะ
โอ้โหวันนี้รอแอระมากๆเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับก็วันนี้น้องสกอร์มาในลุคของสาวกะเหรี่ยงใส่ซิ่นอันนี้คือซิ่นกะเหรี่ยงใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อจ้ะครับนี่สวยมากเลยนะเป็นซิ่นกะเหรี่ยงประยุกต์ของกะเหรี่ยงนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำเองเปล่า
ครับ แล้วก็วัตถุดิบเราเยอะแยะมากมายนะมาทักทายครัวคนนี้เองโอโมชูเปอร์
โอ้ซูเปอร์เจ้า
ครับ ครับ ก็วันนี้มีอะไรบ้างครับมาบอกเพื่อนๆหน่อยแล้วครับ
ที่สำคัญมีนี่
ครับ
ดอกอะไรก็
ดอกบอนค่ะ
โอ้ดอกบอน
ค่ะ
ดอกบอนนั่นก็คือ จะมาทำเมนูแกงบอนเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อดอกบอนเป็นอย่างนี้เอง
แต่รอบนี้จะใส่แคบหมูนะคะ
อ๋อจะใส่แค่หมูด้วย
ใช่ค่ะ
นี้ก็ต้องมาดู
เพราะปกติเขาจะใส่ เออหนังควายค่ะ
อ๋อใช้หนังควาย
ใช่ค่ะ ใช้หนังควายค่ะ
แต่ว่าหาไม่ได้ก็เลยใช้แค่หมูแทน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรครับพี่กินได้หมดเลยครับ
ค่ะ
ได้ข่าวว่าตอนนี้ฝนโปรยปลายเหลือเกินนะ
เดี๋ยวย้ายนิดนึง
ครับเรามาดูวัตถุดิบก่อนมีอะไรบ้างครับปลาของเราโอ
ปลาในเจ้าสกอร์จะ
้ ปลาในสีส้มเลย
ต้มอะไรนะ
อ๋อต้มแซ่บค่ะ
ต้มแซ่บปลาในนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนี่โอ้โห
ต่อ
ต่อนะครับซื้อที่ตลาดเขาบอกว่าถูกมาก
ตลาดเช้าแต่ไม่รู้ว่าสดหรือเปล่านะพี่เบียร์
ๆครับ
130เอง ปกติขีดหนึ่งก็200แล้วนะคะ
ครับ แล้วก็
ฟีดหรือเปล่า
ขอบอกว่า
ไปย้ายก่อน
เครื่องปรุงต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับนะเดี๋ยวมาดูสาวๆทำอาหารกันนะครับ
ยกก่อนค่ะ ฝนลงฝนลง
ครับโอ้น้องฝนก็ <laughs> ไม่เป็นใจนะวันนี้ครับก็เป็นช่วงพายุเข้านะครับ ครับตอนนี้เราก็จะเอาดอกบอนไปนึ่งใช่ไหมครับน้องสกอร์ครับ
ใช่ค่ะ ต้องนึ่งให้เละนะคะ
ครับ
เพราะว่าอันนี้คือดอกบอนนะคะ
ครับ
อันส่วนอันนี้ก็จะเอาทิ้งอะค่ะ
อ๋อส่วนนี้เอาทิ้งเหรอครับ
ใช่ค่ะส่วนนี้จะเอาทิ้ง
ครับ
ส่วนนี้จะเอาไว้แกง
แล้วส่วนนี้มันอยู่ในไหนของดอกบอนครับอยู่ข้างในเหรอครับ
ค่ะ มันจะอยู่ข้างในเนี่ยค่ะ
อ๋อเราต้องแกะออกนะครับนะครับโอเค
ใช่ค่ะ ประมาณนี้
เดี๋ยวเรามานึ่งก่อนนะครับ
นึ่งเลยไหมคะ
ต้องใช้เวลานะ
ครับ
วางไฟ
โอ้โหเราก็มา ทำกันแบบครัวโอเพนกันด้วยเลยนะครับ ครับน้องสกอร์ก็จะทำการเอาดอกบอนมานึ่งกันก่อนนะครับ
ค่ะ
ใช้เวลานานใช่ไหมครับ
นานอยู่ค่ะ
ครับ
ครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมง
ประมาณครึ่งชั่วโมงนะ ตอนนี้เราก็มาทำอาหารนอก ห้องครัวกันเลยเป็นครัวแบบโอเพนท่ามกลางฝนตกเลยนะครับ อ่ะ ใส่น้ำเข้าไปก่อน เหมือนเราจะไม่เคยกินหรือเปล่าครับครัวคุณเอี้ยงเราเคยกินไหม
เคยกินแต่ใบอ่อนมันนะคะ
อ๋อเราเคยกินแต่ใบแต่ดอกเราไม่เคยกินใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นสูตรกะเหรี่ยงของคุณแม่เลยนะคะ
อ๋อนักสกอร์
แม่บอกว่า
รับสืบทอดมาจากคุณแม่นะคุณแม่ก็บอกสูตรมา
ค่ะ ส่วนดอกมันจะไม่คันเท่าใบนะคะพี่เบียร์
ครับ
ที่จริงสูตรของแม่จริงๆอ่ะต้องรอดอกมันแห้ง
ครับ
เหี่ยวเลยนะคะแล้วก็เอามาแกงแต่เราลัดขั้นตอนคือเอามานึ่ง จะได้กินเลยเนาะ
ครับ ครับฝั่งตัวต่อตอนนี้ก็ทำการไฟขี้ออกก่อนนะ
อย่าลืมนะคะใครซื้อไปแล้วตามเลยนี่
พอมันจะขม
จบเลยนะ
ครับ
ต้องเอาอุจจาระมันออกก่อนโอ้
เมล็ดแมคคาเดเมียแทนได้นะครับนะ
ใช่ค่ะ
ครับถ้าเกิดใครหาตัวต่อไม่พอรสชาติจะใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกัน
แต่รอบนี้ใช้ตัวอ่อนของต่อเลยนะครับตัวต่อ
ค่ะ มันต้องต้มนะคะกินสดๆเนาะให้เบียร์เนาะ
ครับ
มันเหลือเกิน
พอดีไปอุดหนุนที่ตลาดเช้ามืดนะครับ
ค่ะ
ราคาไม่แพงนะ
130ว่ะ
ครับ
บ้านเฮาขีดปะโถแพงขนาดละ
จัดไป
ของมาก
ได้ก่อน
ครับนะครับ โอเค
ว้า นี่เลยค่ะ
ครับ ปกติน้องสกอร์แล่ปลาบ่อยไหมครับเนี่ย
ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ
ไม่ค่อยบ่อยนะ
ชำนาญนะน่ะ
แต่ดูแล้วแบบคล่องแคล่วมากเลยนะ <laughs> แต่ระวังมือนะจ๊ะสาวครับ
มีคม
มีคมมากเลยครับ
น่ะ
โอ้โห มีความคล่องแคล่วครับ
นี่เนี่ยนะ สุด
ทำเป็นตอนๆเป็นชิ้นๆ
อือฮึ โอ้
โอ้โหสกอร์เปลี่ยนมีดใหม่แล้วนะ
ค่ะ
ครับ โอ้โห
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เรียบร้อยแล้วนะ
ก็ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการล้าง
ครับ
เนื้อปลาก่อนจะทำอาหารค่ะ
ครับล้างให้สะอาดก่อนนะครับ
ค่ะ
ดูสกอร์เราว่าทำได้ทุกอย่าง เอาปลาไปล้างก่อนนะครับ สกอร์ก็จะทำการตั้งน้ำอีกหม้อหนึ่งแล้วนะครับ
ค่ะ
อันนี้ในส่วนของต้มแซ่บหรือเปล่าครับ
ค่ะต้มแซ่บปลาค่ะ
ต้มแซ่บปลาในนะซึ่งน้องสกอร์ทำเป็น
ค่ะปลาไหน
ท่อนๆเลยนะครับ
ค่ะ
น้ำสะอาดก่อน
ขั้นตอนแรกเราก็ต้องต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะแล้วค่อยใส่
ครับ
เครื่องปรุงค่ะ
ครับ
จากนั้นก็ทำการปิดฝาค่ะเราให้น้ำเดือดก่อนแล้วเราค่อยใส่ตะไคร้มะกรูดอะค่ะ
ครับ ส่วนคุณเองก็จะทำเมนู
เตรียมเครื่องให้สกอร์แป๊บ
ครับ
นี่
อ๋อนี่คือเครื่องต้มแซ่บใช่ไหมครับ
ทุบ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 ทุกอย่างเลยค่ะ
ขิง
ขมิ้นรากผักชี
ครับ
ข่าตะไคร้หอมแดงนี่ใส่ทีหลังเนาะ
ครับ
พริกกับมะนาวใส่ทีหลัง ใส่กะปิด้วย
ครับ
เผื่อสกอร์ติดใจสูตรใส่กะปินิดนึง
จัดไปครับ มีใบมะกรูดด้วยนะครับ
ค่ะเดี๋ยวจะใส่ตรงนี้
ซอยผักชี ซอยต้นหอม
ค่ะ
ครับ
แกงบอน
เครื่องแกงบอนนะครับ
สูตรคุณแม่
มีอะไรบ้างครับ
รากผักชีหอมแดงหอมขาวพริก นี่เราป่นมาเรียบร้อยละ
พริกป่น ครับ
ใส่กะปินิดนึง
กะปิใช้กะปิมันนะครับ
เกลือชูรส แซ่บ
ครับ
ห้ามเค็ม ชูรสเดี๋ยวค่อยปรุงนะตาม
แล้วก็ตำ
ช่วยกันเนาะจะได้เสร็จไวๆ
ครับ
เครื่องต้องแน่น
มีตะไคร้มีข่า
ครับ
มีขมิ้น
ครับ
ใบมะกรูด มะนาว มะเขือเทศ
ครับ
หอมแดง
ครับ
แล้วก็
ผักชีใบเลื่อย
ผักชีใบเลื่อย
ครับ
เกลือ
ชูรสรสดี
ผงชูรสรสดีกะปิค่ะ
ครับกะปินี่คือกะปิมันเนาะ
ใช่ค่ะกะปิมันค่ะ
ครับนี่คือเครื่องของ ต้มแซ่บปลาในของเราในวันนี้นะครับ
ค่ะ ถ้าแปลเป็นภาษากะเหรี่ยงต้มแซ่บปลาเขาจะเรียกว่า พ่อเชียหยาโพ
พ่อเชียร์ยาโพ
พ่อชีหยาโพ
พ่อชียาโพ
ค่ะ พ่อชีแปลว่าต้มแซ่บ
อันนะ ครับ อ๋อ
หยาโพคือปลาค่ะ
น้องสกอร์ลืมรากผักชีหรือเปล่า
อ๋อรากผักชีด้วยค่ะ
ครับนะก็ประมาณนี้นะครับเป็น
ค่ะ
ต้มแซ่บของเรานะครับ น้องสกอร์เช็คบอลก่อน
ค่ะ
ดอกบอล
ใกล้แล้วค่ะอีกแป๊บหนึ่งค่ะ
ครับ
ตอนนี้เราก็จะทำการใส่เครื่องปรุงไปก่อนนะคะ
ครับ อ๋อน้ำเดือดได้ที่ละครับน้องสกอร์ก็ใส่แล้วนะครับ
ใส่อันนี้ข้างนอก
กะปิ
กะปิ
ชูรสรสดีเกลือนะครับ
รสดีรสดี จากนั้นก็ตามด้วยตะไคร้ขิง
ครับ
ข่าใช่ไหมข่าขมิ้น
โอ้น่าจะแซ่บแน่นอนน้องสกอร์
ค่ะ
อวิระแน่นอนครับ โอ้น้ำเดือดแล้วน้องสกอร์ครับ
ค่ะ
ใส่เนื้อปลาไปก่อนนะครับ
ค่ะ
ปลานี้เราจะไม่คนนะครับเพื่อที่จะได้ไม่คาวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ
ใส่มะเขือส้มลงไปเลยนะคะ
มะเขือเทศนะครับ โอ้ท้องลงเลยนะสกอร์ครับ
ค่ะ
ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงก็สุกแล้วเอามานึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห
จากนั้นเราก็ตักใส่หม้อนี้นะคะ
ครับ ต้องลองนะครับดอกบอนนี้ปกติพี่กินแต่ใบมันนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับ ดอกนี้เป็นดอกเลย จัดไปโอ้ยหอมๆเลย
ค่ะเหลืองด้วยค่ะ
ครับ
มีกลิ่นหอมจริงด้วย
ใช่มีกลิ่นด้วยนะ
แม่บอกว่าจะหอมหอม
ครับ
ถ้าต้นมันจะหอม
แต่ดอกนี้จะมีกลิ่นนะยังมีกลิ่นเฉพาะของเขานะครับ
ค่ะ ค่ะ
จัดไปครับ
ค่ะ จากนั้นก็เราก็ต้องเอาน้ำสะอาดค่ะเทใส่ในหม้อนี้
ครับ
หน่อยนึงค่ะ แล้วก็คนค่ะ
โอ้ เป็นสูตรของน้องสกอร์นะครับ
พอเราคนเสร็จปุ๊บเราก็ตั้งหม้อเลยค่ะแล้วก็รอใส่เครื่องปรุงค่ะ
ครับ อ๋อจะดอกเขาจะเล็กๆแบบนี้เหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
เหรอ
ค่ะ ดอกบอนละเอียดเสร็จแล้วก็เราก็ต้องตั้งหม้อไว้เลยนะคะ
ครับ โอ้
ต้องละเอียดแบบนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็จากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงที่เราตามเอาไว้อะค่ะ
ครับ เครื่องแกงของ ดอกบอนนะครับ
นี่ค่ะ
ใส่ไปแล้วครับ
แล้วก็คนๆนะคะ ต้องคนตลอดนะคะกลัวมันไหม้ค่ะ
ครับ โอ้ยหอมมากเลยนะสกอร์ครับ
จากนั้นก็ ใส่ แค่หมูลงไปนะคะ
แคบหมู ครับ โอ้เมนูนี้ต้องลองครับ
อร่อยแน่นอนสักนิดนึงไฟแรง
น้องสกอร์บอกว่าจริงๆอ่ะต้องใช้เนื้อควายหนังควายใช่ไหม
ใช่หนังควายค่ะ
ครับแต่ว่าพอดีเราหาไม่ได้ก็เลยใช้แค่หมูแทน
ค่ะ
อีกอันจะเยอะไปเลย
ครับ
แต่แถวบ้านดอยส่วนใหญ่เขาจะ
อร่อยดี
คั่วใส่น้ำมันค่ะ
อ๋อ ครับ
แต่ที่นี่เขาจะ คั่วใส่หนังควายค่ะ
ครับ
หนังควายบ้างแคบหมูบ้างอะไรอะแล้วแต่ความชอบของเราค่ะ
ครับน้องสกอร์ชอบกินแบบไหนครับ
หนูชอบแบบแคบหมูอะค่ะ
อ๋อแค่หมูจัดไปน้องสกอร์ชอบกินแค่หมูก็พี่ก็กินได้ครับ
ค่ะ
ต้องให้สาวท้องถิ่นทำให้กินนะเป็นสูตรเฉพาะนะครับ
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่รสดีนะคะ ประมาณนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็ตามด้วยผงชูรสหน่อยหนึ่งนะคะ
ครับ อร่อยเด็ดแน่นอนครับ
ค่ะ
อร่อยแน่นอน เพราะว่ามัน
เติมน้ำเปล่าไปหน่อยนึง
ค่ะ
กลัวมันไหม้
อ๋อน้ำก็จะเป็นแบบขลุกขลิกนิดๆแบบนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
ต้องแบบนี้นะคะ
อ๋อ โอ้ เหมือนเป็นแบบเหมือนโจ๊กเลยอ่ะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ โอ้เมนูนี้แปลกสำหรับพี่นะสกอร์
ใช่ค่ะ
ครับ
ต้องคนตลอดนะคะเพราะว่า
ครับ
มัน เพราะว่าไฟมันแรงด้วยค่ะมันจะทำให้ไหม้ข่าที่เราซอยไว้นะคะกับ
หอมแดง
หอมแดงแล้วก็
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดนะคะ
ครับ โอ้ไฮไลท์ในวันนี้เลยนะเนี่ยครับชอบมาก
ค่ะ
คล้ายๆสูตรข้าวผัดเหมือนกันเนาะ
ครับ แต่ของพ่อสวัสดิ์อาจจะเป็นใบ
อืม
แต่นี่เป็นดอกโอ้โห
ค่ะ
ต้องกินนะครับ
พี่ได้กลิ่นไหมคะ
ได้กินครับหอมมากเลย
ค่ะ
ครับ
จากนั้นก็ใส่
น้ำมะขามเปียก
น้ำมะขามเปียกนะคะ
ว้าว
ประมาณ6ช้อนนะคะสูตรของหนูนะคะ
อ๋อต้องใช้6ช้อนเพิ่มความเปรี้ยวเข้าไป
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ใส่ น้ำมะขามเปียกเข้าไปนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วแต่ความชอบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใส่แล้วก็ลองชิมดูค่ะว่า เปรี้ยวไหมแล้วแต่
ครับ แล้วแต่ความชอบ
บางคนใช่ค่ะแล้วแต่ความชอบค่ะ
ครับ เอาสูตรน้ำสกอร์เลยจ้ะ
ค่ะ
ครับ อยากกินอ่ะ
อุ้ยเหมือนโจ๊กเลยเนาะ
<laughs> ใช่
ชิมไหมคะ
เรียบร้อยชิมดูค่ะ
ครับ
อร่อยหรือยัง หอม
เป็นไงบ้าง
เปรี้ยวแล้วค่ะ
เปรี้ยวแล้วใช่ไหม
โอเคเนาะ
โอ้น้ำลายไหลเลย
อืม
ครับ
อาวิระ
เอาวีระแน่นอนครับ
ค่ะ
อันนี้คือเป็นอันเสร็จพิธีหรือเปล่าครับน้องสกอร์
จ้าเดี๋ยวโรยผักชีต้นหอม
เมนูนี้ภาษากะเหรี่ยงเขาเรียกแกะแรบอ
แก้วไรบอ
ค่ะ
ก็จะเอาน้ำมันมาเทใส่ก่อนแล้วเสร็จแล้วก็จะเอากระเทียมมาเจียวนะครับ
ค่ะ
ต้มแซ่บปลาในของเราเป็นอันเสร็จพิธีนะครับเดี๋ยวจะปรุงรสด้วย
ใส่
มะนาวนะครับใส่ผักชีใบเลื่อยนะครับ
ผักชีต้นหอมกระบี่เลย
อันนี้หนูใส่เลยนะคะ
จ้า
แล้วก็ใส่มะนาวเข้าไปนะครับ
สองเลยโอเค
ของนุ่นคอก็จ่าวละครับภาษาเมืองเหนือจ่าวนะ
ค่ะ ถ้าภาษากะเหรี่ยงคือแควแควตันเนมัว
เอาแควะใช่ไหมครับ
ค่ะแอะแควตันเนมู
เคยแล้ว
แกงบอลเราเทลงไปเลยนะครับแบบนี้
ค่ะ
โอ้เหมือนจาบ้านเราเลยค่ะ
เพิ่มความหอมนะครับ
ค่ะ
โอ้โห อร่อยแน่นอนครับ
โอ้ โอ๊ย
โดนคน ฝั่งนี้ก็ช่วยกิน
คลุกเคล้าให้เข้ากันอันนี้คือเป็นอันเซฟทีหรือเปล่าครับเนี่ย
ค่ะ
เรียบร้อยเลยนะ ข้นๆเลยครับ
อ๋อต้องใส่ผัดต้นหอมผักชีด้วยนะคะขั้นตอนสุดท้ายค่ะ
อ๋อใส่ต้นหอมผักชีด้วยนะครับ
ค่ะ
โอ้ยหอมมากเลยสกอร์ครับ
ค่ะ อมเมสกอ
เรียบร้อย
อ่ะเดี๋ยวมากินด้วยกันนะคร
คั่ะ
บ
ที่สำคัญต้องโรยกระเทียมด้วยนะ
ใส่ต้นหอมผักชีเข้าไปอันสุดท้ายแล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียวอี
ค่ะ
คุณแม่
ค่
กรอบหนึ่ง
บอก
ครับ
ะ
สูตรเหมือนคุณพ่อหวัดเลย
กินด้วยกันนะครับ2เมนูในวันนี้นะครับ
ค่ะ
ครับตบท้ายด้วยน้ำมะขามนะครับเพิ่มความเปรี้ยวอีกนิดนึงนะครับสำหรับต้มแซ่บปลาในนะครับ
เรียบร้อย
น้ำมะขามเปียก เอามิสกอนะครับ ที่ขาดไม่ได้ต้องโรย ผักแพรวนะครับ
ต้มแซ่บใส่ผักแพรวนิดนึง
หรือผักไผ่นั่นเองนะ
เพิ่มความหอม
ครับ ครับปิดท้ายด้วยเมนูของครัวคนนี้นี่ก็คือน้ำพริกตัวต่อนะครับตัวอ่อนของต่อนะครับ
จ้า น้ำพริกตอนี่จะเหมือนน้ำพริกหนุ่มนะคะแค่เอาตัวตอใส่เนาะเวียเนาะ
ครับ ตอนนี้ก็ใส่พริกใส่กระเทียมนะครับ
ลำ หอมแดงแค่นี้แหละตำ
หอมแดงครับ
ชูรสเกลือจบ
ตอนนี้คือหมกก่อนนะครับ
มกก่อนมกอีกเลยเจ้าง่าย
หมกพริก กระเทียมหอมแดงเสร็จแล้วก็มาตำนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของ
น้ำพริกต่อ
น้ำพริกตัวต่อนะครับ ชูรส
เกลือ
เกลือ สกอร์กินไม่ได้นะครับเพราะว่าแพ้แมลงนะครับ
แม่เขาก็ถือด้วยค่ะ
อ๋อเพราะของอร่อยหรือเปล่า
แม่บอกว่าเดี๋ยวจะไม่ได้มาหากันหรอก
โอเคงั้นเราได้กิน2คน
ค่ะ
ใส่ตัวต่อไปนะครับ
บ้านเราขายโลละ2,000
ครับ
ขีดละ200ที่นี่ขายโลละ500
ครึ่งๆเลยนะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือหลายขีดนะเนี่ย130 บาท เป็นนึ่งมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้โห
ของมากคุยคนหนึ่งเนาะกับหนอเจ้า
ครับ นี่คือเป็นอันเสร็จพิธีนะครับ
เสร็จพิธีตามให้ละเอียดนิดนึง
เมนูที่สั่งมาแล้วนะครับเดี๋ยวกินด้วยกันครับ
จ้า ใส่ต้นหอมผักชี
ครับมาแล้วครับ แกงบอนของเรา
มันจะเปรี้ยวๆมันๆเนาะเวียเนาะ
ครับ
โอ้ถ้วยใหญ่แต่ว่ะ
ปกติเรากินเป็นใบรอบนี้เป็นดอกนะครับ
เหมือนอันนี้เลยอะ
ครับ
แล้วก็โรยนี้นิดนึง
กระเทียมเจียวว้าว
ผักชีต้นหอม
ครับ มาแล้วครับ
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บปลาในครับ ตอนใหญ่ๆเลยครับ สดน้ำร้อนๆนะครับ ครับหน้าที่อันสำคัญนั่นก็คือการกินของ Beerทริปนะครับครูเรียงบอกว่าเดี๋ยวขอกินหลังกล้องนะครับนะครับน้องสกอร์จัดการเลยค่ะครับมา
ค่ะ ออมเมสกอ
ออมมิสกอร์นะครับ
ค่ะ
ขอชิม เมนูที่เราไม่เคยกินนั่นก็คือ แกงดอกบอนนะครับ
สูตรคุณแม่
กินกับข้าวสวยก็ดี ข้าวเหนียวก็อร่อยนะครับนะเดี๋ยวจะลองชิมกับข้าวสวยดูก่อนนะครับกินครับ เอาน้องสกอร์จัดต้มแซ่บละ
อร่อยค่ะอาวิระ
เอาวีระนะแกงบอนนะครับ มันจะมีความนุ่มของ
ดอกบอน
เนื้อดอกบอนนะครับ แล้วก็ได้เคี้ยว นุ่มหนับนุ่มหนับของแคบหมูมีความหอมของกระเทียมเจียว นัวลิ้นมากเลยอ่ะ
ค่ะ
อร่อยเมนูที่ผ่านครับเอาวีระมากเลยครับ น้ำสกอร์ไม่ธรรมดาครับ
ค่ะ
มัน จะใกล้เคียงกับแกงมะหนุนแต่ว่าเนื้อเขาจะไม่เหมือนกันมันจะละมุนลิ้นกว่านะครับ ขอให้คำครับ มันเด็ดจริงๆน้องสกอร์
ค่ะ
พี่ว่าแล้วมันดูสีสันน่าทานมากๆเลยครับ พร้อมกับความ เขาเรียกว่าอะไรนะละเอียดของดอกนะครับนะครับต้มจนละเอียดเลยนะกิน
ค่ะ
จำสูตรไปทำที่บ้านได้นะครับอร่อยมาก จะไปต้มแซ่บนะครับ กินนะครับผมดู เนื้อปลาในนะ สดน้ำร้อนๆนะครับ กินนะครับ กิน แกงดอกบอนเสร็จแล้วก็มาซดน้ำร้อนๆกับต้มแซ่บปลาในนะ
ค่ะ
ช่างเข้ากันมากแล้วโล่งคอมากนะครับ มันต้องซดน้ำแบบนี้นะครับน้องสกอร์อะไรจ้ะน้องสกอร์
ค่ะ
มันเด็ดจริงๆได้ แล้วก็ เมนูปิดท้าย ซึ่งน้องสกอร์กินไม่ได้ เดี๋ยว Beerทริปรับภาษาการกินเองนะครับนั่นก็คือ น้ำพริกตัวต่อนะครับ
ค่ะ
ต้องกินกับข้าวเหนียวนะนี่เรามีข้าวเหนียว option เสริมนะครับน้องก็ดูพี่กินไปก่อนนะ
ค่ะ
ครับ
กุ้ยเลยเจ้ากุ้ย
น้ำพริก ต้องกินกับข้าวเหนียวนะ ครับ
เป็นไงบ้างคะ
มัน มีความหอมมีความเผ็ดโอ้โหลงตัวมากเลยครับวีร่ามาก
ค่ะ
ขออีกคำขออีกคำครับ ขออีกคำก่อนปิดคลิปนะน้องซอแล้วก็กินเรื่อยๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนปิดคลิปนะครับมา น้ำพริกต่อ
อ๋อ ลืมกินข้าว
น้องสกอร์กินเลยค่ะครับ กิน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับอ่ะกินกันต่อน้องสกอร์เนาะเอาวีได้มากๆจ้าตาบื้อตาบื้อครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
มันเด็ดจริงๆ คำโตๆเอาวีระเอามิสกอร์